ผัวเมียคู่หนึ่งเดินตากแดด จูงรถมอเตอร์ไซค์มาที่ร้านปะยาง ช่างถามว่าเป็นอะไรครับ ผู้ชายที่จูงรถมาพูดอย่างอารมณ์เสียว่า เติมน้ำมันขวดหนึ่งครับ เมียผมนี่มันจริงๆเลย บอกให้เติมน้ำมันรถตั้งแต่เมื่อวาน แล้วเป็นไง น้ำมันหมดจนได้ เข้างานไม่ทันโดนหักเงินอีก เขาเติมน้ำมันเสร็จ จ่ายเงินแล้วขับรถออกไป อยู่ๆชายแก่คนหนึ่ง อายุน่าจะเจ็ดสิบ เดินจูงจักรยานตากแดดมาเหมือนกัน ช่างถามรถเป็นอะไรตา ตาตอบยางรั่วสงสัยเหยียบหนาม ปะให้หน่อย ช่างถามว่าจูงมาไกลไหมเหงื่อท่วมตัวเลย ตาตอบ ห้าถึงหก กิโลได้ แต่ไม่เป็นไรได้ออกกำลังกายไปในตัว ได้เหงื่อได้กำลังขา ปะยางเสร็จตาก็ปั่นกลับไป เราเห็นทั้งสองเหตุการณ์ไหม เห็นความแตกต่างทางความคิด ของคนคิดลบกับคนคิดบวกไหม คนคิดลบ เมื่อเจอปัญหาเจอสถานการณ์ที่แย่ จะโวยวายจะอารมณ์เสีย จะหาคนรับผิดจะบ่นด่าไปทั่ว คนคิดบวก เมื่อมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นมา เขาจะยังมองเห็นเรื่องดีๆเสมอ ในชีวิตเราทุกคน ต้องเจอกับปัญหา เจอกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน เจอกับสถานการณ์แย่ๆ เราต้องอยู่กับมัน และเข้าใจชีวิตมองชีวิตในมุมบวก